เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องผมเด็กสถาปัตย์ผู้รักการหัวร้อนเป็นที่หนึ่งโดยคุณนักเขียนดองกี้ตอนที่แปดนะครับถ้าใครสนใจ E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลองติดต่อสอบถามคุณนักเขียนเขาดูนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะไปอุดหนุนกันได้นะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ หัวร้อนครั้งที่แปด สรุปเรื่องราวเป็นยังไงไอโด ทำไมพี่เตถึงมาส่งข้าวให้มึงแล้วไหนจะแผลที่ปากอีก เหมือนกับมึงไม่มีผิด รีบตอบมาก่อนที่กูจะวิ่งไปถามพี่เตด้วยตัวเอง เมื่อเรียนวิชาแรกเสร็จแล้วเดินออกจากห้องกลับมาที่โต๊ะประจำกลุ่มไอ้ใจก็ทำหน้าที่ยิงคำถามรัวๆโดยมีไอ้ยนกับไอ้แวร์คอยพยักหน้าเสริมทัพเอออเห็นด้วยไปกับมัน ผมแค่หูกับอ้าปากหาวก่อนจะบอกความจริงออกไปให้หมาสามตัวมันหายสงสัย คนที่กูหารห้องอยู่ด้วยก็คือพี่เตปีหก คนที่ช่วยกูตัดโมจนเสร็จก็มันนั่นละแต่แลกกับกูต้องนั่งตักมันห้านาที ซึ่งกูไปกวนตีนมันก่อนกูกระโดดนั่งลงบนตักแล้วยังเอาหัวไปโขกคางเลยทำให้ปากมันแตกน่ะ มันก็เลยทำปากกูแตกกลับด้วยการจูบ จูบไปจูบมาก็กลายเป็นผัดกันกัดปากกูกับมันก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็นเก็ตปะ ผมเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยแล้วกวาดสายตามองหน้าพวกมันเรียงตัวก่อนหยิบของกินในถุงเซเว่นเข้าปาก พี่เตมาซื้อมาเยอะเลยทั้งของคาวและของหวานรวมถึงน้ำเปล่าที่มีมาหลายขวด ผมแบ่งพวกมันกินด้วยเพราะผมคนเดียวกินไม่หมดหรอก นั่งกินไปกับสองชาวบ้านไปพลางๆวิชาแรกของอาจารย์วิชัยที่เพิ่งเรียนจบไปนั้นผมโดนแกบ่นหูชาเลยเพราะทำงานเผาส่งแก แต่คือผมไม่ได้อยากจะเผางานแต่มันไม่มีเวลาและมันไม่ทันจริงๆงานเก่าส่งไปงานใหม่ก็มาซึ่งมันกำหนดส่งงานก็คือวันศุกร์ที่มีเรียนกับแกอีกครั้ง อยากจะบอกวิชัยเหลือเกินว่าดินภัทรทำไม่ทัน มึงมึงมึงพี่เตเดินมาทางนี้ไอโยนสะกิดแขนผมรัวๆพร้อมกับมองไปทางด้านหลังผม ผมเลยหันตามก่อนเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยที่เห็นหลวงพี่เตเดินมาทางกลุ่มผม มันยังใส่แมสอยู่เหมือนเดิมแต่มันไม่ได้ช่วยอะไรในเมื่อเพื่อนผมรู้หมดแล้ว มาทำไมหลวงพี่ พอมันหยุดตรงหน้าผมผมเลยถามออกไปแล้วมองหน้ามันที่หลบสายตาลงมามองผม ไอพี่เตมาถอนหายใจแล้วดึงแมสลงมาไว้ใต้คาง มึงกลับห้องตอนไหน บ่ายๆก็กลับไปทำงานละวันนี้เรียนตัวเดียวแล้วมึงอะ กูกลับทุ่มครึ่งเพราะต้องทำคาเฟ่หน้ามอ ผมพยักหน้าเข้าใจแล้วต่างคนต่างเงียบมองหน้ากันอยู่อย่างนั้นจนผมทนไม่ไหวเลยถามออกไปอีกครั้ง มึงมีอะไรเนี่ยพี่เต มันดูแปลกใจที่ผมเรียกมันว่าพี่เตแทนคำว่าหลวงพี่แต่ก็เรียกไปงั้นน่ะเพราะตอนนี้อยู่ต่อหน้าเพื่อนผมไงอย่างน้อยก็เคารพมันหน่อย กินข้าวยัง คำถามของมันทำให้ผมเออแดกไปเสี้ยววิ พอลองมองหน้าเพื่อนผมตอนนี้พวกมันสามตัวมีสีหน้าไม่ต่างกับผมเลยแถมยังมองผมสลับกับไอพี่เตด้วยความสงสัย อย่าว่าแต่เพื่อนผมสงสัยเลยผมก็สงสัยเหมือนกันว่าผีตัวไหนบังอาจมาเข้าสิงหลวงพี่แบบไม่กลัวบาป กินอยู่ มึงอะกินยัง ถามมาก็ถามกลับแม้จะรู้สึกแปลกๆระหว่างบทสนทนาก็เถอะ ยัง แบ่งหน่อยดิ พูดจบมันก็ทำเนียนนั่งลงข้างผมผมต้องขยับออกมาหน่อยแล้วมองหน้ามันอย่างไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจจริงๆว่ามันต้องการอะไรจากผม จะบอกว่าของในถุงเซเว่นเหรอถ้างั้นทำไมมันไม่เอาไปกินกับเพื่อนน่ะมันจะมานั่งกับผมทำไมเนี่ย ไหนบอกเรียนสิบโมงตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งละไงมึงมาอยู่นี่อ่ะ ผมถามเพราะความสงสัยก็จะหยิบขนมปังในถุงส่งให้มันแบบงงๆมันรับไปแกะถุงพลาสติกออกแล้วนั่งจ้องขนมปังก่อนจะเอาเข้าปาก อาจารย์ยกคลาสแต่กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมาอยู่ที่นี่ และช่วง dead air ก็กลับมาทำงานอีกครั้งพวกเราสี่คนรวมไปพี่เตเป็นห้าต่างพากันนั่งเงียบๆพวกเพื่อนเวรส่งสายตามาถามผมว่านี่มันคืออะไรซึ่งผมก็ตอบไปว่าไม่รู้ เราเชือดเฉือนกันทางสายตาอยู่สักพักหลวงพี่เตมันก็ลุกขึ้นยืนแล้วดึงแมสกลับมาปิดปากก่อนจะเดินออกไป พี่แกหลอนอะไรวะมึง ไอ้จัดเปิดปากคนแรกหลังจากหลวงพี่เตจากไปยี่สิบวินาที กูก็ไม่รู้ว่ะยังงงๆเหมือนกันน่ะ ผมตอบมาแล้วหันกลับไปมองหลวงพี่เตที่เดินกลับไปหากลุ่มซึ่งกลุ่มของพวกพี่มันก็มองมาที่กลุ่มผม ก่อนโบกไม้โบกมือทักทายแล้วเดินพากันหายไปในทางของโรงจอดรถ บอกตามตรงว่าการกระทำของมันทำให้ผมไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจมากๆเลยด้วย เตพัท นี่ผมทำอะไรลงไป ทำไมผมถึงได้เดินไปหาไอ้เด็กผีนั่นด้วยวะ เฮ้ยผมถอนหายใจหนักๆแล้วทรุดตัวลงนั่งยองๆหลังเดินกลับเข้ามาในกลุ่ม และคิดว่าน่าจะรับสายตาโด้มันแล้ววันนี้อาจารย์แกยกเลิกคลาสเพราะลูกแกป่วยพวกผมเลยพากันเดินไปโรงอาหารของคณะแพทย์ที่อยู่ห่างออกไปไกลพอสมควร ไปหาอะไรกินที่นั่นแล้วก็นั่งทำงานไปพลางคุยกับเพื่อนที่คณะแพทย์ไปพลาง เดินกลับกันมาอีกทีก็ตอน สิบเอ็ดโมงสิบ แต่ฝุ่นกันมาเรื่อยๆจนมาถึงคณะตัวเองแล้วผมดันเห็นกลุ่มไอโดเข้า อะไรไม่รู้ดลใจให้ผมหันปลายเท้าไปทางมันแล้วเดินเข้าไปหาทั้งที่ตัวผมเองก็ยังนึกเรื่องที่จะคุยไม่ออก รู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่มันถามนั่นแหละ บ้าเอ้ย กูเป็นอะไรวะเนี่ย ยกมือขึ้นขยี้หัวที่ไม่ค่อยจะมีผมแรงๆอย่างหงุดหงิด ก็จะเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าและพ่นลมหายใจออกมา เฮ้ยในหัวผมก็คิดว่าตอนนี้ผมเป็นบ้าอะไรอยู่ แต่แล้วทัศนียภาพที่สวยงามกลับถูกทำลายด้วยหน้าถึกๆของอีเจซินนี่ หรือเรียกอีกชื่อว่าสินชัย มันส่งยิ้มให้ผมก็จะอ้าปากพูด
ใช่ค่ะเตเตมึงเป็นอะไรถึงจู่ๆเดินไปทั้งกลุ่มนางโดมันคะ พวกกูนี่ยืนงงไปไก่ตาแตกเลยค่ะไหนเล่ามาสิ
ไปหลังตึก อยากอัดเลีย ผมบอกก่อนลุกขึ้นยืนแล้วเดินกอดคออีเจซินนี่เดินไปทางหลังตึกคณะวิศวะที่อยู่ใกล้ในจุดที่พวกผมอยู่มากที่สุด จะย้อนกลับไปที่ตึกคณะตัวเองก็ต้องผ่านกลุ่มโดมัน ผมยังไม่อยากเจอเท่าไหร่ ยอมรับว่าตอนนี้ผมไม่กล้าสู้หน้าน้องมัน พอมาถึงหลังตึกวิศวะก็เจอกับพวกไอ้เจ๋งที่สูบบุหรี่อยู่พอดี ผมเลยเข้าไปขอมันตัวหนึ่งแล้วยืมไฟแช็กมันมาจุด พวกมึงไม่มีเรียนเหรอวะ ผมถามไอ้เจ๋งแล้วนั่งลงบนขอนไม้เก่าๆก่อนอัดบุหรี่เข้าปอด รสเย็นๆของมันช่วยให้ผมผ่อนคลายขึ้นเยอะเลย หัวเบาขึ้นด้วย
กูโดดแล้วกลุ่มพวกมึงไปไหนมา เอาปะ
ประโยคหลังมันหันไปถามเพื่อนในกลุ่มผมพร้อมกับชูซองบุหรี่ขึ้น ใครที่สูบก็พากันเข้าไปหยิบแล้วก็นั่งแยกกันแต่ไม่ได้ห่างไกลกันมาก ถ้านั่งรวมกลุ่มกันมีหวังได้รมควันกันจนตาย
ไปคณะแพทย์มาแต่มึงอย่าลืมเล่าเรื่องของมึงนะเต
เดือนเพื่อนร่วมกลุ่มอีกคนของผมตอบไอ้เจ๋งก็จะหันปลายบุหรี่ชี้มาที่ผม ผมกรอกตาเซ็งๆและอัดบุหรี่เฮือกใหญ่ไปก่อนจะปล่อยควันออกมาทางจมูก อ่าโคตรดีเลย ฟินโคตรโคตร
ไอ้เต
เออ กูรู้แล้วนะ
เล่ามาค่ะ
กูไม่รู้ตัวเองเหมือนกันว่าเป็นอะไรเนี่ย กูบอกพวกมึงไม่ถูกหรอกก็แค่พอเห็นมันขามันก็ก้าวไปเอง เครียดชิบหายเลย คือกูรู้จักกับมันแค่สามวันตั้งแต่วันแรกที่คุยผ่านเฟซจนมันย้ายเข้ามาที่คอนโดกู คืนแรกกูจูบมันแล้ววันนี้วันที่สองก็ทำอะไรแปลกๆลงไปอีก มึง กูโคตรเครียดเลยวะ ผมร่ายยาวท่ามกลางกลุ่มควันบุหรี่ที่ลอยคลุ้งเหมือนกับความคิดผมตอนนี้ พวกไอ้เจ๋งมันไม่รู้เรื่องเลยแค่ฟังไปส่งๆ แต่กลุ่มเพื่อนผมไม่ใช่ มันรู้เรื่องจูบเพราะแผลที่ปากและผมก็ไม่ได้เก็บเป็นความลับอะไร แต่เรื่องเมื่อสักพักที่เกิดขึ้นนั่น มันเกินความคาดหมายจริงๆ
มึงแค่รู้สึกว่าน้องมันแปลกใหม่สำหรับมึงหรือเปล่าคะ ปกติคนเข้าหามึงจะตาย แต่น้องโดมันก็แค่หาที่อยู่ที่พอให้มันได้ประหยัดเงิน ขนาดกดขี่มึงเดือนละร้อยขนาดนั้น และไหนจะความกวนตีนและมันหน้ามันโหนกนั่นอีก มันเหมือนเข้าไปเป็นสีสันให้มึงหรือเปล่าเต มึงก็แค่เกิดความสนใจน้องมันขึ้นมากินยะอะไรแบบเนี้ย
อีเจซินนี่เป็นคนพูด ผมมองหน้ามันแล้วส่ายหัวเบาๆ ก่อนมองปลายบุหรี่ที่ค่อยๆไหม้ทีละนิด ผมเคาะเบาๆพอให้ขี้บุหรี่ร่วงลงพื้น
ก็อย่างที่ไอ้เจพูดนั่นแหละ มึงแค่สนใจที่น้องมันแปลกเท่านั้นน่ะ ไม่ต้องเครียดหรอกมึง
ดีดี้เพื่อนสาวสองลูกคุณหนูเห็นด้วยกับอีเจ๊ก็มันจะตบปากไอ้แทนที่ยืนใกล้ๆ เพราะดันไปพ่นควันใส่หน้ามัน ผมยิ้มนิดๆแล้วถอนหายใจ เฮ้ยช่างเถอะ ไม่คิดอะไรแล้วกู ผมบอกไปแล้วนั่งสูบบุหรี่เงียบๆ ระหว่างนั้นพวกมันก็คุยเรื่องไร้สาระกันไป ยังไงผมไม่มีอะไรจะทำแล้ว ก็จะแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักแล้วกัน กลุ่มของผมมีทั้งหมดเจ็ดคนรวมตัวผมด้วย ในมอนี้กลุ่มผมใหญ่สุดแล้ว เพราะต่อให้ใครที่พยายามจะคบให้มากกว่าเจ็ดแต่สุดท้ายก็แตกหักกันไปข้าง กลุ่มผมเลยกลายเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดในมอนี้โดยปริยาย คนแรกคืออีเจซินนี่ หรือชื่อดั้งเดิมคือสินชัย เจ๊แกแก่กว่าพวกผมสองปี เพราะซิ่วตามผู้ชายไป อีเจเป็นผู้ชายร่างถึกแต่ใจหญิง บอบบางเรื่องเครื่องสำอาง แต่ถึกทนในเรื่องผู้ชาย อีเจเป็นคนแรกที่เข้ามาทักผมและสนิทกันได้ไว เพราะต่างคนต่าง friendly อีเจถือเป็นพี่ใหญ่ของกลุ่มเลย ให้คำปรึกษาได้ทุกเรื่อง ทุกครั้ง ยกเว้นเรื่องผู้ชายเพราะมันจะเก็บไว้กินเองเนี่ย และที่พูดกูมึงกันก็เพราะอีเจอยากให้สนิทในฐานะเพื่อนมากกว่ารุ่นพี่
โอ๊ย มึงหันหน้าเพื่อไปทางอื่นมันจะตายเหรอแทน
คนต่อมาคือดีดี้สาวประเภทสองที่แปลงแล้วเรียบร้อย มันสวยหุ่นดี มีนมแต่ปากจัดและเรื่องมากเรื่องผู้ชาย มันเคยชอบผมแต่เลิกชอบไปเพราะผมไม่ใช่อย่างที่มันเห็น ตัวตนจริงๆผมเป็นคนกวนตีนและต่อปากต่อคำเก่ง มันเลย say bye แล้วกลายมาเป็นเพื่อนรักผมแทนน่ะ แล้วมึงจะไปยืนใต้ลมทำหาอะไร คนที่สามคือแทน ไอ้นี่สนิทกับผมมาตั้งแต่มัธยมแล้ว นิสัยคล้ายกันสันดานเหมือนกันเลยคบกันนาน คนที่สี่คือเดือน หญิงห้าประจำกลุ่มที่ต่อให้ถึกทนยังไงสุดท้ายมันก็แพ้ผู้ชายหล่อ คนที่ห้ากับหกคือเฟิร์สและเซคันด์ฝาแฝดที่มีปากเหมือนไม่มี พวกมันไม่ชอบพูดเท่าไหร่ ส่วนชื่อของไอเซ็กมันบอกว่าคำอ่านชื่อของมันตามที่ถูกต้องก็คือ Second ส่วนคนสุดท้ายก็คือผม หล่อสุด รวยสุด และนิสัยดีสุด ส่วนพวกไอ้เจ๋งนี่มารู้จักกันทีหลัง มันบอกวิศวะมีโควต้าให้แปดปีต้องเรียนให้จบ จะใช้เวลากี่ปีก็ช่าง มันเลยจะรอจบไปพร้อมผม เบื่อจริงกลายเป็นคน friendly ที่มีเพื่อนไปทั่วทั้งมอ บางคนแม่งรอจบพร้อมพวกผมจริงๆนะครับ อ้าวน้องโด ผมหันควับไปทางต้นเสียงแต่กลับพบความว่างเปล่า และผมก็รู้ตัวว่าตัวเองโดนไอสัตว์ที่ชื่อเฟิร์สแกล้งแล้ว มึงหุบปากแบบเดิมก็ได้นะไอ้เฟิร์ส ไอ้เฟิร์สมันยิ้มทะเล้นก่อนจะพลูควันบุหรี่ออกมาแล้วพูดต่อ เห็นเพื่อนเหม่อก็เลยเป็นห่วงนะ เหมือนชื่อน้องโดจะได้ผลฮะ แล้วสมทบด้วยไอ้เซคเคิลฝาแฝดมัน เห็นพวกมันสองตัวไอ้ไฟกันแล้วอยากจะลุกไปถีบปากเรียงตัว อยู่นิ่งๆเป็นแฝดใบ้เหมือนเดิมมันจะตายหรือไงฟะ และทำไมผมถึงมีปฏิกิริยากับชื่อโดขนาดนั้นนะ ได้ทีเอาใหญ่เลยนะพวกหา ผมชูนิ้วกลางให้พวกมันแล้วไปหันหน้าไปทางอื่น เห็นหน้าและหงุดหงิดส้นตีนที่สุด
เฮ้ย น้องโดมาค่ะเตเต
มาหาเตี่ยมึงดิอีเจ๊ ผมสวนกลับทันทีทันใดและขมวดคิ้วมองหน้ามันอย่างหงุดหงิด วันนี้ผมใช้คำว่าหงุดหงิดไปกี่คำแล้วกับพวกหาเนี่ย มาหามึงอะหลวงพี่ จบ part ไอพี่เตมันมองหน้าผมอึ้งๆ มันกระพริบตาปริบๆ และเพื่อความชัวร์ให้มันผมเลยดึงแมสแล้วปล่อยให้มันดีดใส่หน้า กูด้อปีสามมาหามึงครับหลวงพี่เต พูดย้ำอีกครั้งก็จะมองไปรอบๆ นี่คือรุ่นพี่ผมเหรอวะ เด็กสถาปัตย์เจ็ดคนทั้งยืนทั้งนั่งสูบบุหรี่กันหมด อีกสามเป็นรุ่นพี่วิศวะ รู้จักช็อปที่สวมน่ะ กิจกรรมรมควันกันเหรอ ฟุ้งเชียวนะรุ่นพี่ ผมพูดขึ้นแล้วปัดปัดควันบุหรี่ให้ออกห่างหน้า ถึงบางครั้งผมจะสูบบ้างแต่นานๆทีน่ะนะทว่ากลิ่นชัดและกลิ่นแรงขนาดนี้ไม่ไหวเหมือนกันน่ะ แล้วมึงมานี่มีอะไร หลวงพี่เตถามผมก็จะลุกขึ้นยืนแล้วคว้าข้อมือลากผมออกห่างจากกลุ่มควัน มาเอาคีย์การ์ดกุฏิกูอยู่กับมึงมาหนึ่งวันแล้วนะทำไมยังไม่ได้คีย์การ์ดอีกหรือต้องนิมนต์มึงมึงเปิดให้อะ ที่ผมมาหามันก็เรื่องนี้เลย ตอนแรกจะกลับไปแล้วแต่นึกขึ้นได้ว่าผมยังไม่มีคีย์การ์ด มันไม่ได้ให้ผมไว้ไงเลยต้องตามหา โชคดีที่มีคนเห็นกลุ่มพี่มันเดินเข้ามาหลังตึกวิศวะ ผมถึงได้ตามมา พอมาแล้วก็เจอกิจกรรมรมควันกันขโมงเลย กวนตีนแบบนี้มึงรอเข้าพร้อมกูเลยแล้วกันนะ หา ไม่เอาอ่ะ นี่กูมีงานต้องทำนะเว้ยหลวงพี่ กูว่างมากมั้งล่ะ มึงว่างมึงถึงมารมควันสร้างมลพิษให้กับโลกอยู่ไม่ใช่เหรอ ต่อปากต่อคำเก่งจังไอ้ห่า ดูตัวเองก่อนไหม การเถียงกันระหว่างผมกับหลวงพี่เตไม่มีการยอมกันอยู่แล้ว เถียงได้ทุกเรื่องถ้าได้ยกขึ้นมา จะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็เถียงกันได้อย่างไม่เบื่อ เตมันถอนหายใจก่อนล้วงเอาโทรศัพท์ขึ้นมา ยังไม่ถึงเวลา เวลาอะไรของมึงอีกเนี่ย จำวัดไง มึงเป็นพระหรือไง แล้วมันใครล่ะ ที่ยัดเยียดยศหลวงพี่ให้กูทุกวันทุกเวลา เรียกกูหลวงพี่หลวงพี่จนกูเริ่มคิดว่ากูเป็นพระจริงๆหรือเปล่า และกูจะไม่ให้คีย์การ์ดมึง มึงต้องเข้ากุฏิพร้อมกูเมื่อถึงเวลาจำวัดจำไว้ มันจิ้มหน้าผากผมเต็มแรงจนหน้าหงายแล้วเดินกลับไปร่วมกลุ่ม พวกเพื่อนๆของมันมองมาที่ผมด้วยสายตาล้อเลียน แถมยังลูบปากกันให้สนุก อ่ะ ไอ้พวกรุ่นพี่พวกนี้เนี่ย มันกวนตีนกันยกแก๊งทัวร์เลยเหรอ แล้ววิศวะช็อปน้ำเงินเข้มมันจะลูบปากด้วยทำไมเนี่ย พี่ลูบปากนี่รู้เหรอว่าเขาลูบทำไมกัน ผมชี้หน้าถามก็จะหน้าหงายรอบสองด้วยคำตอบของพี่มัน อะไร พี่ลูบเพราะปากพี่แห้งเฉยๆว่าแล้วก็เลียปากพร้อมกับหน้างงๆมองมาที่ผม จากที่จะกวนตีนก่อนกลายเป็นหน้าแตกเฉยเลยกู ผมถึงหัวแล้วมองหน้าไอ้พี่เตเคืองๆ คืนนี้มึงไม่ได้จำวัดแน่ กูสาบานเลย จะปล้ำกูเหรอ ปล้ำเตี่ยมึงอะ ปากดีอีกแล้ว เดี๋ยวได้ปากแตกซ้ำอีกรอบนะ มาสิมา กูจะกัดให้ลิ้นด้วนเลย ผมชูนิ้วกลางตรงๆอย่างสวยงาม ส่งตรงไปกระแทกหน้าไอ้พี่เตก่อนเดินกลับออกมาแล้วสะบัดด่าไปเดินไปอย่างหัวเสีย เวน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  ต้องรอมันจนกว่าจะได้เข้าห้องเหรอวะ งานกู ได้ ได้เผาอีกแล้วสินะ เวนเอ้ย เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่แปดนะครับ เออ เอาดิ <laughs> มันไหมตอนเนี้ย มันไหม เถียงกันมันเลยเนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณได้เขียนเป็นเป็นกำลังทุยพูดอะไรเนี่ย ฝากเป็นกำลังใจให้คุณได้เขียนดองกี้ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณได้เขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะเจ๊แมว สวัสดีครับผม vatanabe ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด